กดสั่งได้เลยนะครับเนี่ยบนตะกร้าร้านค้านะครับ เข้าไปสั่งได้เลยนะครับ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ทักแชทมาหาผมนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเป็นคนตอบนะครับ หัวนี้นะครับนะเป็นอวนขนาด2เซน8นะครับ แล้วก็ลึก 100 ตานะครับ ลึกประมาณ2เมตร80นะครับนี่โอ้โหเลยหัวผมนะครับเนี่ยนะครับนะนี่นะครับ2เซน8ลึก 100 ตานะครับ เป็น N เบอร์ 25 นะครับ แบบนี้นะครับ ตะกั่วนะครับใช้ 100 ลูกโลปกตินะครับ ที่ใช้กันประจำนะครับนะอันนี้เป็นสูตรนะครับ ที่ใช้กันที่ท่าชนะนะครับ สูตรนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับ เขาใช้กันมานานแล้วนะครับนะคนโบราณนะครับ คนสมัยก่อนนะครับนะใช้กันตั้งแต่ยังเป็นอวนได้นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นอวนเอ็นแล้วนะครับนี่นะครับ เนื้ออวนนะครับ ใช้เนื้ออวนตาเรือใบทองแบบนี้นะครับหน้าเนื้ออวนตาเรือใบทอง สีเลี่ยมเลี่ยมเลื่อมเลื่อมแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะเป็นเงาประกายระยิบระยับนะครับ เนื้ออวนเกรดเอนะครับ แล้วก็เชือกคร่าวนะครับ3มิลครึ่งนะครับ แบบนี้นะครับนี่กดสั่งได้เลยนะครับ ในตะกร้าร้านค้านะครับนี่เดี๋ยวผมจะนี่นะครับให้ดูนะครับ100ตานะครับลึกประมาณไหนนะครับนี่โอ้โหนะครับท่วมหัวนะครับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าเก่าผมนะครับเข้ามาสั่งให้เพื่อนนะครับ เพื่อนเป็นคนเหนือนะครับ อันนี้เขาตัวพี่เขานะครับ อยู่ที่ท่าแซะชุมพรนะครับ เข็นนะครับ ผมเคยเห็นนะครับเขาลงคลิปนะครับมานะครับ เข็นนะครับ บางทีนะครับ ของเขาร้อยตา3เซนนะเขาใช้แต่หัวของเขานะครับ เป็นหมอนครึ่งหัวนี่หมอนเดียวนะครับ3เซนร้อยตาหมอนครึ่งนะครับ ของพี่เขาที่เขาสั่งมานะครับ หัวนี้เป็นหัวที่3แล้วนะครับ ของเขาที่เขาไปเข็นนะครับ ผมเห็นเขาใส่เสื้อชูชีพนะครับ <laughs> เข็นสองฝั่งนะครับโอ้โหเข็นที่สะพานปลานะครับนะที่ท่าแซะหรือว่า สวีหรือว่าอะไรนี่แหละนะครับ แถวนั้นนะครับ ชุมพรนะครับนี่นะครับ เพื่อนเขาคนเหนือนะครับเขาสั่งให้นะครับ นี่2เซน8ร้อยตานะครับ ทำไมเขาถึงเลือก2เซน8นะครับ อาจจะนะครับอยากจะได้กุ้งบ้าง ติดกุ้งบ้างอะไรบ้างนะครับนะถ้าขยะน้อยก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าขยะเยอะๆนะครับนะใช้ตาเล็กๆแบบนี้นะครับ มันจะทึบนะครับและจะหนักโอเคนะครับกดสั่งได้เลยนะครับบนตะกร้าขอบคุณครับร้านท่าชนะอวนลากนะครับ ร้านสีน้ำเงิน ริมหาดสำเร็จท่าชนะสุราษฎร์ธานี ไปส่งกัน